หนาวหนาวนี่ขอกอดหน่อยได้ไหม
ฮะ
หนาวหนาวเนี่ยขอกอดหน่อยได้ไหม
อ๋อจากตะก่อเกิดอะไรกันเล่า
อ้าวก็มันหนาวอ่ะก็กอดยายจะได้หายหนาวอ่ะ
โอ้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอ
รำคาญ
รำคาญ
โน่นไอ้ปุ้นนอนนอนอยู่นอนนอน
ทำไมอ่ะ ให้ไปกอดไอ้ปุ้นเหรอ ดูกางเกงกันหน่อยเร็วเร็วเร็ว อาบน้ำจะเช้าเลยนะคะหนาวขนาดไหนก็อาบน้ำนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่เสื้อสวย
จะหนาว
ใส่เสื้อแขนยาวยาย
ใส่แขน
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่สวยไหม
ติดไหม
ติดซิปติดให้ด้วยติดให้ด้วยโอ้โห หนาวหนาว หนาวได้ยายก็อาบน้ำแล้วนะ ยายยิ้มหน่อยสิยายยิ้ม ยิ้มหน่อย ไม่ยิ้มนะคะ มันจะใส่เสื้อค่ะ
อ้าวเดี๋ยวดึง ลูกฟิต
เสื้อตัวนี้ก็ หลายปีแล้วนี่เนี่ย FC ซื้อส่งมาให้สวย ยายชอบใส่นะป้าเอ๋ป้าเอ๋เสื้อป้าเอ๋ ป้าเอ๋ส่งมาให้ ยาย
เออ
ยาย ยายยิ้มหน่อยสิเร็วยิ้มยิ้ม ยิ้ม หวีผมเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำหวีผมแล้วอ่ะยาย กินซะหน่อยนี่กำลังอุ่นๆหน่อยๆยาย
เดี๋ยว
คนๆเขาอีกหน่อย คนๆก็ เช้ากินให้มีเรี่ยวมีแรงไว้ก่อน ดื่มดื่มดื่มนะคะ อากาศหนาวมากวันนี้ทุกคนที่พิษณุโลก ลองมาดื่มให้หมดนะคะยาย นี่นะคะยามเช้าของยายดอกไม้ค่ะเช็ดปากหน่อยนะคะ โอเค ชื่นใจไหม ชื่นใจนะคะ
เออ
ชื่นใจไปแล้วนี่ คุณยาย
ฮะ
หิวหรือยังคะ
ยัง
ยัง โอ้โห หนาวไหมเนี่ย แต่ใส่เสื้อตัวนี้อุ่นมั้งหนาวไหม
ฮะ
ฮะ หนาวไหม
หนาว
หนาว ยังไม่หิว เดี๋ยววันนี้ต้มจับฉ่ายแล้วก็ปลาช่อนทอดโอเคไหม โอเคไหมหรือจะกินข้าวต้ม
ฮะ
จะกินข้าวต้มหรือข้าวสวย
หายไหนก็ไอ้นั่นเนี่ย
ไหนก็เอานั้นเอาบอกมาสิจะกินอะไรข้าวต้มหรือข้าวสวย
เขาสวย
ข้าวสวยโอ้โห สวยเหมือนคนกิน ยิ้ม
ฮะ
เช้าเช้านี้ต้องยิ้มเข้าไว้
<laughs>